ลุงคะ ลุงช่วยดูหน่อยค่ะ ออกรถไปเลยค่ะลุง ลุงแท็กซี่หันมามองหน้าหญิงสาว ที่กำลังวิ่งหน้าตาตื่นมา ยังกะหนีคนร้ายมาอย่างนั้นแหละ หนูจะไปไหนเหรอครับ ไปไหนก็ได้ค่ะลุง ลุงรีบออกรถไปก่อน เร็วค่ะลุง ได้ครับ ลุงคนขับแท็กซี่งงและแปลกใจมาก ที่จู่ๆสาวน้อยคนนี้ก็วิ่งหน้าตาตื่นมาขึ้นรถของแก ขับรถออกมาได้สักระยะหนึ่ง ลุงก็เลยหันไปถามสาวน้อยคนนั้น นี่หนู หนูจะไปไหนล่ะ ลุงจะได้พาไปถูก คุณลุงคะ หนูไม่รู้จะไปที่ไหนค่ะ อ้าว แล้วหนูวิ่งหนีใครมาล่ะ พวกนั้นเขากำลังตามล่าหนูค่ะคุณลุง ตามล่าหนูอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงตามล่าหนูล่ะ เรื่องมันยาวค่ะคุณลุง ลุงคะ ช่วยหาที่พักให้หนูหน่อยได้ไหม หนูไม่รู้จะไปที่ไหน เงินหนูก็ไม่มีติดตัวมาสักบาทเลยค่ะลุง ลุงมองหน้าหญิงสาวด้วยความสงสาร อ่ะ งั้นเอานี้ก็ได้จ้าหนู เดี๋ยวลุงจะพาหนูไปที่บ้านก่อนนะ ลุงอยู่บ้านคนเดียว หนูเชื่อใจลุงไหมล่ะ ค่ะลุง พาหนูไปเถอะ ยังไง หนูก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่าอยู่แถวนี้ เดี๋ยวไปถึงบ้านลุงก่อน หนูจะเล่ารายละเอียดให้ลุงฟังเองค่ะ จากนั้นลุงขับแท็กซี่ ก็พาหญิงสาวไปที่บ้านของแก ถึงแล้วจ้าแม่หนู ขอบคุณลุงมากนะคะที่ช่วยหนู ไม่เป็นไรหรอกจ้า เข้าไปในบ้านก่อนสิ บ้านของลุงนะอาจจะคับแคบไปหน่อยนะ เพราะลุงอยู่ตัวคนเดียว ไม่เป็นไรค่ะลุง หนูอยู่ได้ค่ะ จากนั้นสาวน้อยก็เดินตามหลังลุงขับแท็กซี่ไป นี่แม่หนู นั่นห้องอาบน้ำนะ เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำ ให้สบายใจก่อน แล้วค่อยมาทานข้าวกับลุงนะ ค่ะ คุณลุง หลังจากที่แอนอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็เดินมาหาลุงคนนั้น ลุงคะ แล้วลุงมีกับข้าวด้วยเหรอคะ ลุงทำกินเองเหรอ ลุงอยู่บ้านคนเดียวนะ ใช่จ้ะหนู ลุงก็ทำกินเองแหละ ซื้อเขากินมันก็แพง แต่กับข้าวของลุงน่ะ อาจจะไม่ถูกปากหนูสักเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณลุง แค่ลุงช่วยหนู หนูก็ขอบคุณลุงมากแล้ว ถ้าไม่ได้ลุงช่วยนี่ หนูคงจะเสร็จพวกนั้นไปแล้วล่ะ อ่ะ กินข้าวก่อนเถอะหนู เดี๋ยวค่อยเล่าให้ลุงฟังนะ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้ว แอนก็เลยถามลุงขับแท็กซี่ไปว่า ลุงคะ ลุงอยู่บ้านคนเดียวเหรอคะ ใช่จ้ะหนู แล้วภรรยาของลุงล่ะคะ ภรรยาของลุงน่ะเหรอ เขาเสียไปตั้งนานแล้ว ลุงน่ะก็เลยอยู่ตัวคนเดียวเรื่อยมา หาเช้ากินค่ำอย่างนี้แหละหนูเอ้ย แอนมองดูลุงคนขับแท็กซี่คนนี้ เธอคิดว่าอายุของลุงน่าจะประมาณหกสิบกว่าๆ แต่ลุงก็ยังแข็งแรงอยู่ ลุงคะ แล้วลุงไม่เหงาบ้างเหรอคะ มันก็เหงาเป็นบางเวลาแหละหนู แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ลุงอยู่ตัวคนเดียวก็แทบเลี้ยงตัวไม่รอด มีใครล่ะจะอยากมาอยู่กับลุง ลุงพูดแล้วก็ยิ้มให้กับแอน ว่าแต่หนูเถอะ เล่าให้ลุงฟังได้หรือยังล่ะ เรื่องของหนูน่ะ เออ คือว่าที่หนูถูกพวกนั้นไล่ตามก็เพราะว่า หนูน่ะ ไปถูกตาต้องใจเสี่ยคนหนึ่งค่ะ แล้วเขาจะเอาหนูน่ะไปเป็นเมียเก็บ แต่หนูไม่ยอมค่ะลุง เขาก็เลยบอกให้ลูกน้องเขาไล่ตามหนูมานี่แหละ บ้า มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยหรือวะเนี่ย สังคมสมัยนี้ มันช่างแย่ซะจริงๆนะ ค่ะลุง หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง หนูก็เลยวิ่งหนีพวกมันมา ก็เลยมาเจอกับลุงนี่แหละค่ะ แล้วหนูจะเอายังไงต่อล่ะ บ้านหนูอยู่แถวไหนเหรอ หนูไม่มีบ้านหรอกค่ะลุง หนูอยู่ตัวคนเดียว หนูมาเช่าห้องอยู่ แต่เสี่ยคนนั้นน่ะ เขารู้จักที่หนูพัก เขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องของเขาตามหนูมาเลยแหละค่ะลุง แล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหนล่ะทีนี้ หนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณลุง ลุงคะ หนูขอพักอยู่กับลุงก่อนได้ไหม ขอให้หนูได้งานทำก่อน เดี๋ยวหนูก็จะหาที่พักใหม่ค่ะลุง ลุงยิ้มให้กับแม่สาวน้อย ลุงรู้สึกสงสาร ลุงนึกไปถึงหลานของลุง ที่อยู่บ้านนอก อายุของหลานลุงนั้น ก็น่าจะเท่ากับแอนนี่แหละ ได้สิจ้ะหนู ถ้าหนูไม่รังเกียจคนแก่อย่างลุง ไม่ค่ะ หนูไม่รังเกียจลุงหรอก หนูจะช่วยงานบ้านลุงทุกอย่างนะ เวลาที่ลุงไปทำงานน่ะ แล้วลุงก็หางานให้หนูด้วยก็แล้วกัน ได้จ้ะหนู ถ้าหนูต้องการแบบนั้น งั้นหนูไปพักผ่อนเถอะนะ ค่ะลุง ลุงก็จะไปพักผ่อนเหมือนกันแหละ พรุ่งนี้ค่อยออกหาเงินก็แล้วกัน จากนั้นแอนก็ไปพักผ่อนที่ห้องที่ลุงจัดเตรียมไว้ให้ ส่วนลุงนั้นแกนอนอยู่ข้างนอก เพราะบ้านของแกเล็กๆ มีห้องนอนอยู่ห้องเดียว แอนรู้สึกสงสารลุงเป็นยิ่งนัก ลุงต้องนอนข้างนอก แล้วให้แอนไปนอนอยู่ข้างใน กลางดึกของคืนนั้น แอนลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ แอนเห็นลุงนอนหนาวอยู่ข้างนอก แอนก็เลยผ้าห่มห่มให้กับลุง ลุงเผลอไปจับมือของแอนเอาไว้ แล้วก็ละเมอไปว่า น้อย น้อยมาหาลุงแล้วเหรอ ลุงคิดถึงน้อยนะ มาอยู่กับลุงนะ หลานรักของลุง แอนคิดว่า น้อยคงจะเป็นหลานสาวของลุงนั่นแหละ ลุงถึงได้ละเมอหา น่าสงสารลุงจริงๆ ลุง ลุงคะ แอนเองค่ะ ไม่ใช่น้อย ลุงลืมตาขึ้นมาดูแอน แล้วลุงก็ยิ้ม อ้าว แม่หนูเองเหรอ ลุงต้องขอโทษด้วยนะ ที่ละเมอไปจับมือของหนู แอนยิ้มให้กับคุณลุง ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณลุง ลุงคงจะคิดถึงหลานสาวมากสินะคะ ใช่จ้ะหนู ไม่รู้เมื่อไหร่ลุงจะเก็บเงินได้ ลุงอยากจะกลับไปเยี่ยมหลาน ลุงคะ ลุงต้องสู้นะคะ ใช่จ้ะหนู ลุงต้องสู้ต่อไป หนูก็เหมือนกันนะ หนูต้องสู้ ค่ะลุง ลุงนอนเถอะนะคะ จ้ะ หนูไปกินน้ำก่อนค่ะลุง หลังจากที่ดื่มน้ำเสร็จแล้ว แอนก็เข้าห้องไปนอนพักผ่อน แอนนอนไม่หลับเลยรอบนี้ แอนคิดว่า เธอจะหาวิธีใดนะ ที่จะช่วยลุงคนนี้ ให้เก็บเงินได้เยอะๆ แล้วก็ได้กลับไปเยี่ยมหลานของลุง แอนหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็เขี่ยโทรศัพท์เล่น บังเอิญสายตาของแอน เห็นเขาโฆษณาว่าขายครีมยี่ห้อหนึ่ง แอนก็เลยอยากลองบ้าง เขาบอกว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แอนคิดว่า แอนอยากจะลองดู แอนจดเบอร์โทรนั้นเอาไว้ พรุ่งนี้เช้า แอนจะโทรหาเขา หลังจากที่ลุงไปทำงานแล้ว แล้วแอนก็เผลอหลับไป รุ่งเช้า แอนลุกขึ้นมาทำงานแต่เช้า เธอกวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน แล้วก็ทำกับข้าวทอดไข่ไว้ให้คุณลุง อ้าว หนู ทำไมตื่นแต่เช้าจังล่ะ หนูมาทำกับข้าวให้กับคุณลุงค่ะ เหรอ แล้วหนูทำอะไรล่ะ หนูเจียวไข่ไว้ให้คุณลุงค่ะคุณลุง คุณลุงทานก่อนไปทำงานนะคะ สายตาของลุงขับแท็กซี่ มองดูแอนด้วยความเอ็นดู นี่ถ้าหนูแอน เป็นหลานของลุงเองก็คงจะดีนะ ยิ่งคิด ลุงก็ยิ่งคิดถึงหลานที่อยู่ทางบ้าน น้ำตาลุงไหลซึมออกมา แอนมองเห็นก็เลยถามคุณลุงไปว่า ลุงคะ ลุงคงคิดถึงหลานมากสินะคะ ใช่จ้ะแม่หนู ลุง เดี๋ยวหนูจะหาวิธีช่วยลุงเองค่ะ ให้ลุงได้กลับไปเยี่ยมหลานที่บ้าน ลุงก็คงจะหายคิดถึงบ้าง ขอบใจแม่หนูมากนะ งั้นลุงไปทำงานก่อนนะ ค่ะ คุณลุง ขับรถดีๆนะคะ จ้า จากนั้นลุงขับแท็กซี่ ก็ขับรถไปเรื่อยๆ วันนี้ลูกค้าหายหัวไปไหนหมดก็ไม่รู้ ลุงได้ลูกค้าแค่สองคนเอง ลุงก็ยิ่งท้อ เมื่อนึกไปถึงหน้าร้าน ลุงก็บอกตัวเองว่าต้องสู้ต่อไป เพื่อหลานคนเดียวที่อยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นได้เวลาเลิกงาน ลุงก็ขับรถ กลับมาที่บ้านของแก แอนได้โทรไปที่คนขายเครื่องสำอางคนนั้น ที่บอกว่าให้ไปขายของโดยไม่ต้องลงทุน แค่ลงแรงก็พอ แอนก็เลยโทรไปหาเขา เขาบอกกับแอนว่า ให้แอนไปพบเขาที่บ้าน เขาจะสอนงานให้กับแอนเอง เขาขอคนที่มีใจรัก แอนก็เลยตอบตกลงเขาไป แอนบอกกับลุงว่า คุณลุงคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ หนูจะออกไปทำธุระสักหน่อยนะคุณลุง ธุระอะไรของหนูเหรอ ระวังพวกนั้นน่ะ มันจะตามหนูเจอนะ แอนยิ้มให้กับคุณลุง ขอบคุณลุงมากนะคะ ที่เป็นห่วงหนู ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่หนู ระวังตัวหน่อยก็ดี ค่ะ คุณลุง หนูจะระวังตัวค่ะ รุ่งเช้า ลุงก็ออกไปขับแท็กซี่ตามปกติ ส่วนแอนนั้น เธอก็นั่งรถประจำทาง ไปหาแม่ค้าคนนั้นทันที เมื่อไปถึงตามที่อยู่แล้ว แอนก็ไปกดออดที่หน้าบ้าน มีแม่บ้านคนหนึ่งมาเปิดประตูให้กับแอน แอนเข้าไปข้างในหาแม่ค้าคนนั้น แอนมองดูเขาแล้ว เขาแต่งตัวดี เขาไม่น่าจะเป็นคนโกหกหรอกนะ เธอก็พยายามระวังตัวที่สุดแล้ว กลัวเป็นพวกต้มตุ๋นหลอกลวง สวัสดีค่ะ เจ๊ เจ๊คนนั้นมองดูรูปร่างของแอนแล้ว เจ๊ก็ยิ้ม สวัสดีจ้า แม่หนู หนูชื่ออะไรจ๊ะ หนูชื่อแอนค่ะ รูปร่างหน้าตาของหนูก็ดีนะ เจ๊น่ะ รู้สึกถูกชะตากับหนูยังไงไม่รู้ เอาอย่างนี้ไหม เจ๊จะให้หนูน่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสบู่ของเจ๊ มามา มาลอง test หน้ากล้องดูหน่อย ถ้าเผื่อดี งานของหนูก็จะไปรุ่ง ค่ะเจ๊ จากนั้นแอนก็ไปลอง test หน้ากล้อง เจ๊บอกให้แอนทำหลายท่า เจ๊ถูกใจมาก แอนเป็นคนหน้าตาดี ผิวพรรณก็ดี เหมาะสำหรับที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ขายสบู่ให้กับเจ๊ พอ test หน้ากล้องเสร็จเรียบร้อย เจ๊ก็บอกกับแอนไปว่า สุดยอดเลยจ้ะหนู เออ เจ๊แปลกใจอยู่อย่างหนึ่ง ทำไมหนูถึงคิดอยากจะทำงานแนวนี้ล่ะ แอนก็เลยเล่าความจริงทั้งหมดให้เจ๊ฟัง ว่าเธอนั้นอยากจะช่วยลุงคนหนึ่ง ให้เก็บเงินได้เยอะๆ แล้วกลับไปเยี่ยมหลานแกที่อยู่ที่บ้านนอก เจ๊พอได้ยินเช่นนั้น เจ๊ก็ยิ่งนึกสงสาร แอนขึ้นมาทันที ถ้างั้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ พรุ่งนี้ หนูมาทำงานกับเจ๊ได้ทันทีเลย หนูก็เป็นพรีเซนเตอร์ขายสบู่ให้กับเจ๊นี่แหละ เดี๋ยวเจ๊จะจ่ายเงินเดือนให้กับหนูเอง ดีไหม ขอบพระคุณเจ๊มากๆนะคะ ในที่สุด หนูก็ได้งานแล้วค่ะ ลุงคะ หนูจะเก็บเงิน ให้ลุงกลับไปเยี่ยมหลานที่บ้านนะคะ แอนพูดอยู่คนเดียว เจ๊นั้นก็ได้ยินที่แอนพูดอยู่เหมือนกัน หนูช่างเป็นคนกตัญญูซะจริงเลยนะ หนูน่ะ ต้องเจริญในวันข้างหน้าแน่นอน เจ๊ดูคนไม่ผิดหรอก หลังจากนั้น เจ๊ก็บอกให้แอนนั้นกลับบ้านได้ พรุ่งนี้เตรียมมาทำงานเลย แอนดีใจมากที่เธอได้งานแล้ว เมื่อกลับไปถึงบ้าน ไม่นานนัก ลุงก็เลิกงานกลับมาพอดี แอนทำกับข้าวไว้ให้ลุงเสร็จสรรพเรียบร้อย ลุงคะ หนูมีข่าวดีจะบอกลุงค่ะ ลุงแท็กซี่ทำหน้าสงสัย ข่าวดีอะไรหรือหนู ก็ หนูได้งานทำแล้วค่ะ หนูจะหาเงินช่วยลุง ให้ลุงได้กลับไปเยี่ยมหลานที่บ้านไงคะ โธ่แม่หนู หนูที่ช่างใจดีมีเมตตาซะจริงนะ ค่ะลุง พรุ่งนี้หนูจะไปทำงานแล้วนะ ถ้าหนูได้ตังค์ หนูก็จะเอาให้ลุงหมดเลย ให้ลุงได้กลับไปเยี่ยมหลานที่บ้านไงล่ะ แม่หนูเอ้ย หนูช่างเป็นคนดีจริงๆนะ งั้น หนูไปนอนก่อนนะคะคุณลุง จ้า หลังจากที่แอนเข้าไปนอนแล้ว ลุงเขาก็นั่งคิดอยู่คนเดียวว่า แม่หนูคนนี้น่ะ ช่างเป็นคนดีซะจริงๆ รุ่งเช้า ลุงก็ออกไปทำงานตามปกติ ส่วนแอนนั้นก็ออกไปหาเก้แม่ค้าคนนั้น หลังจากที่คุยกันเรื่องราคา แอนพอใจมากที่เก๋คนนั้นน่ะให้แอนตั้งเยอะ แอนไม่เรียกร้องอะไรเลย แอนบอกว่าแล้วแต่เจ๊ก็แล้วกัน ยิ่งทำให้เจ๊คนนั้นเอ็นดูแอนเป็นยิ่งนัก วันนั้นถ่ายโฆษณาเสร็จ แอนกำลังจะกลับบ้าน ระหว่างทางนั้น แอนก็เจอกับพวกนั้นอีกจนได้ พวกนั้นเห็นแอนแวบๆ แล้วก็กระซิบกัน แต่แอนไหวตัวทัน แอนบอกแท็กซี่ให้ขับรถกลับไปที่บ้านของเจ๊แม่ค้านั้นอีก แอนจ่ายเงินค่าแท็กซี่ แล้วแอนก็รีบเข้าไปในบ้านของเจ๊ แอนเล่ารายละเอียดทุกอย่างให้กับเจ๊แม่ค้าคนนั้นฟัง เจ๊แม่ค้าบอกว่า ไม่ต้องห่วงเลย เจ๊น่ะจะจัดการให้กับแอนเอง เจ๊แม่ค้าออกไปข้างนอก เห็นพวกนั้นยืนด้อมๆมองๆอยู่หน้าบ้านของแก แกก็เลยโทรเรียกตำรวจ เจ๊เป็นคนเส้นใหญ่ ไม่นานนัก ตำรวจก็ขับรถออกมาตระเวน พวกนั้นพอเห็นตำรวจก็พากันขับรถหนีไป เจ๊คะ หนูต้องขอบคุณเจ๊มากๆนะคะที่ช่วยหนู ไม่เป็นไรหรอก ต่อไปหนูต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะ มันเคยเห็นหนูที่ไหน มันก็จะตามมาแถวนั้นแหละ ค่ะเจ๊ งั้นหนูกลับบ้านเถอะ วันนี้มันคงไม่มาหรอก แต่วันหลังน่ะ หนูต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะ ค่ะเจ๊ จากนั้นแอนก็ขับรถกลับบ้านไปหาลุงแท็กซี่ทันที แอนมาถึงบ้านไม่นานนัก ลุงขับแท็กซี่ก็กลับมาถึงเช่นกัน ลุงคะ หนูมีข่าวดีจะบอกลุงค่ะ ข่าวดีอะไรเหรอหนู วันนี้หนูได้ค่าแรงแล้วนะคะ นี่ไงคะ เจ๊เขาเอาให้หนูค่ะ หนูให้ลุงหมดเลยนะคะ หนูจะให้ลุงหมดได้ยังไงกัน หนูเป็นคนทำงาน หนูจะเก็บไว้ใช้เองนะ รอบนี้หนูยังไม่เอาหรอกค่ะลุง หนูให้ลุงก่อน ลุงจะได้กลับบ้านไปเยี่ยมหลานไงล่ะ ลุงกลับไปพรุ่งนี้เลยนะ ลุงไม่ต้องห่วงหรอก ลุงปิดบ้านไว้เลย ส่วนหนูน่ะ จะไปนอนที่บ้านของเจ๊เอง เพราะวันนี้ หนูเห็นพวกนั้นน่ะ มันตามหนูมาอีก หนูก็เลยไม่กลับมาหาลุง กลัวลุงจะเดือดร้อน แต่เจ๊เขาจัดการให้แล้วค่ะ ลุงไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ คุณลุงยิ้มให้กับแม่สาวน้อย แล้วเอามือลูบหัวแอนเบาๆ หนู ช่างเป็นคนดีจริงๆนะ ลุงจะกลับบ้านไปหาหลาน ลุงจะอยู่สักสองสามวัน หนูอยู่คนเดียวได้นะ ได้จ้ะลุง ลุงไม่ต้องเป็นห่วงนะ ลุงไปหลายวันกว่านั้นก็ได้ค่ะ เงินหมื่นหนึ่ง หนูให้ลุงไปหมดเลย เดี๋ยวรอบหลัง หนูก็จะให้ลุงอีกค่ะ ไม่ได้นะหนู หนูต้องเก็บไว้ใช้บ้าง ไม่ใช่ให้ลุงไปหมด ค่ะลุง หนูก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่ง แต่หนูก็จะให้ลุง ถ้าลุงไม่ช่วยหนูในวันนั้น หนูก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไปแล้วในตอนนี้ คุณลุงยิ้มให้กับแม่สาวน้อยอย่างเอ็นดู ขอบใจหนูจริงๆ น้ำตาของลุงไหลซึมออกมา แม่หนูจ๊ะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ลุงขอกอดแม่หนูได้ไหม ลุงรักแม่หนูนะ เหมือนกับหลานลุงแท้ๆเลย แอนขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆคุณลุง แล้วสวมกอดลุงเอาไว้ ได้สิจ๊ะลุง หนูก็รักลุงนะคะ รักเหมือนลุงแท้ๆของหนูเลย หนูเป็นลูกกำพร้ามาตั้งแต่เด็ก อยู่ตัวคนเดียว ตอนนั้นหนูก็อยู่กับลุงกับป้า แต่ลุงกับป้าของหนูเสียไปหมดแล้ว หนูก็ช่วยตัวเองเรื่อยมา จนหนูมาพบลุงนี่แหละ หนูขอฝากเนื้อฝากตัว เป็นหลานลุงอีกคนได้ไหมคะ ลุงยิ้มแล้วก็ร้องไห้ ได้สิจ้าแม่หนู สาวน้อยยิ้มให้กับคุณลุง หนูรักลุงนะคะ รักมากที่สุด คุณลุงของหนู ทั้งสองลุงกับหลานกอดกันแน่น แอนเองก็ร้องไห้เช่นกัน แอนคิดว่า เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกแล้ว เธอมีคุณลุงที่น่ารัก ที่อยู่กับเธอ เธอจะดูแลลุงคนนี้ ไปตลอด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แอนบอกกับตัวเอง รุ่งเช้า ลุงเตรียมกระเป๋าเดินทางเพื่อกลับไปเยี่ยมหลานที่บ้านนอก ส่วนแอนนั้น เธอก็ไปทำงานกับเจ๊แม่ค้าคนนั้น เจ๊แม่ค้าก็รักแอนมาก เจ๊บอกว่า อยากให้แอนนั้น อยู่กับเจ๊ตลอดไป เพราะแอนเป็นคนตัวคนเดียว แอนก็เลยถามเจ๊ไปว่า เจ๊คะ ถ้าเจ๊อยากให้หนูอยู่ที่นี่ หนูขอเจ๊อะไรอย่างได้ไหม ขออะไรเหรอจ๊ะหนู ถ้าเจ๊ช่วยได้ เจ๊ก็จะช่วยหนูจ้า หนูขอให้เจ๊ รับลุงแท็กซี่ มาอยู่ที่นี่กับหนูได้ไหมคะ เพราะหนูกับลุงสัญญากันแล้วว่า จะไม่จากกันไปไหน ลุงเขาขอหนูเป็นหลานของลุง แล้วหนูก็รักลุงค่ะ เจ๊ เจ๊ยิ้มให้กับแอน แล้วก็บอกกับแอนไปว่า ได้สิจ้าหนู ทำไมจะไม่ได้ล่ะ แล้วเจ๊น่ะ จะไม่ให้ลุงไปขับแท็กซี่อีกหรอกนะ แกก็แก่มากแล้ว ให้ลุงแกอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรหรอก เจ๊จะดูแลแกเอง แอนยิ้มให้กับเจ๊ด้วยความซาบซึ้ง หนูขอบพระคุณเจ๊มากๆนะคะ ที่ไม่รังเกียจคนแก่ อ้าว เจ๊จะรังเกียจคนแก่ทำไมล่ะ เมื่อก่อน เจ๊ก็เป็นคนบ้านนอก เจ๊ไม่ดูถูกคนหรอกนะ แอนดีใจมาก ที่เจ๊บอกจะรับลุงมาอยู่ที่นี่ด้วย หลังจากนั้นได้สามวัน ลุงแกก็กลับมา แอนกลับไปหาลุงที่บ้าน แล้วก็เล่ารายละเอียดทั้งหมดให้กับลุงฟัง เมื่อลุงได้ยินเช่นนั้น ลุงก็บอกกับแอนว่า มันจะดีเหรอหนู ลุงไม่รู้จักเขานะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณลุง เจ๊เขาเป็นคนใจดี มีเมตตา ลุงอยู่ที่นั่น ลุงไม่ต้องทำอะไรเลย หนูจะดูแลคุณลุงเองค่ะ และเจ๊ก็สัญญาว่า จะดูแลลุงเช่นกันค่ะคุณลุง คุณลุงยิ้ม แล้วก็กอดแอนเอาไว้ ลุงขอบใจแอนมากนะ ที่สัญญาว่าจะดูแลลุง แล้วหลานของลุงน่ะ เขาก็สัญญากับลุงแล้ว ว่าเขาเรียนจบ เขาก็จะลงมาอยู่กับลุงที่นี่ ดีมากเลยค่ะคุณลุง มาอยู่ที่นี่หลายๆคน เดี๋ยวให้หลานของลุงน่ะทำงานที่เดียวกับแอนก็ได้ค่ะ จ้า หนูแอน หลังจากที่คุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แอนก็พาลุงขับแท็กซี่ มาอยู่ที่บ้านเจ๊กับแอนด้วยกัน เจ๊ดูแลลุงเป็นอย่างดี เจ๊เขาก็เป็นคนใจดีมีเมตตา หลายเดือนผ่านไป แอนก็เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆ ทำงานได้ทุกอย่างสารพัด แอนมีเงินเก็บตั้งมากมาย แล้วแอนก็ยังฝากให้คุณลุงด้วย แล้วแอนก็พาลุงกลับไปรับหลาน กลับมาอยู่ที่นี่กับแอนด้วย แอนรู้สึกมีความสุขมาก เก๊มองดูแอนแล้ว แอนเป็นคนกตัญญู ทำอะไรก็สำเร็จไปทุกอย่าง ตอนนี้แอนดังมาก ใครๆก็รู้จักแอน หลังจากที่เลิกงานวันนั้นแล้ว แอนก็เลยเข้าไปหาเจ๊ แอนบอกกับเจ๊ว่า เจ๊คะ หนูต้องขอบคุณเจ๊มากๆนะคะ ถ้าไม่ได้เจ๊ หนูก็คงไม่มีวันนี้ ก็แอนเป็นคนเก่งนี่จ๊ะ ไม่ใช่หรอกค่ะ เจ๊ต่างหากล่ะ ที่ช่วยผลักดันหนู ให้หนูได้มีวันนี้ แล้วก็คุณลุงแท็กซี่ด้วย หนูไม่ลืมพระคุณทั้งสองคนเลยค่ะ ต่อไป ถ้าลุงกับเจ๊แก่ตัวไป หนูจะเป็นคนดูแลลุงกับเจ๊เองค่ะ ลุงยิ้มทั้งน้ำตา เจ๊เองก็ร้องไห้ เจ๊ดึงแอนเข้ามากอดในอ้อมอกของเธอ แล้วก็บอกกับแอนไปว่า เจ๊รักแอนมากนะจ๊ะ แอนเป็นคนดี กตัญญู เจ๊ขอให้แอนน่ะ เจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ ใช่จ้า ลุงก็เหมือนกันนะ ขอให้แอนนั้น ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ มีคนรักคนชอบ ขอบพระคุณคุณลุงกับเจ๊มากนะคะ หนูจะไม่มีวันลืมพระคุณทั้งสองคนนี้เลยค่ะ ทั้งสามคน ยื่นกอดกันอย่างมีความสุข ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ